อ่ะครับก็สวัสดีน้องๆสวนกุหลาบนะ
ผมเริ่มถ่ายนะครับ
นะครับยินดีต้อนรับสู่สวนนงนุช
เอาสวัสดีคุณพี่เขาด้วยลูก
สวัสดีครับ
พัทยาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกครับสวนนงนุชพัทยานะครับเป็นสวนสวยอันดับที่สี่ของโลกนะครับ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ช่วงนี้การแสดงเปิดสองรอบแล้วนะครับรอบสิบโมงครึ่งแล้วก็รอบบ่ายโมงครึ่งขวามือผมนะครับแสดงช้างแสนรู้ส่วนซ้ายมือเรานี้เป็นพญาช้างกับพญาคชสารสูงหกเมตร แล้วก็พันไม้ที่เราใช้จัดสวนนะครับในสวนนุชเป็นพันไม้เขตร้อนนำเข้ามาจากทั่วโลก หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าชนิดนะครับที่นี่เราเป็น
โอ้หนึ่งหมื่นแปดชนิดเลยเหรอ
สวนพฤกษศาสตร์นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนด้วย มีไม้อยู่ห้าชนิดที่เรารวบรวมเยอะที่สุดในโลกก็มีปาล์มมีปรงเฮลิโคเนียโฮโฮย่าแล้วก็เฟื่องฟ้า แล้วก็มีห้องสัมมนาห้องจัดเลี้ยงมีบ้านพัก
ไม่
นะครับ ใบใหญ่ๆซ้ายมือครับต้นอากาเว
ครั้งที่แล้วเหมือนจะมากินตรงนี้เลยครูอะ เหมือนมากินตรงนี้
นี่โรงละครหลังใหญ่จุรอบหนึ่งสองพันกว่าคน อากาเวใบด่างครับซ้ายมือ ส่วนต้นที่มีขนนั่นคือต้นปาล์มเขาฤาษีครับ ปาล์มเขาฤาษีนี่เป็นพันไม้จากประเทศคิวบา
โอ
ส่วน้ต้นข้างหน้านี่คือภูเขาปรงครับเตี้ยๆดำๆนี่คือต้นปรง
สวยอ่ะ
ปรงโตช้านะครับกว่าจะสูงเมตรหนึ่งนี่เป็นร้อยปีเลย
สวยอ่ะ
แล้วก็ข้างหน้าต้นมะกอกโอลิฟอันนั้นก็ร้อยกว่าปีเหมือนกันนะลำต้นขนาด จากประเทศสเปน
มะกอกโอลิฟ
อ้าวยิ้มให้กล้องหน่อยสิจ้า
ยิ้มให้กล้องหน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อยทุกคน
ขวามือเรานะครับก็จะเป็นปรงสีเงินนะครับ จากออสเตรเลีย ไดโนเสาร์มัสคอตเจ้านายท่านตั้งชื่อว่าเด็กบ้านนอกนะครับ
เราจะนั่งคันนี้กลับบ้านกันนะลูก
ข้อนี้เหรอพูดจริงเหรออาจารย์
มีหลายตัวแล้ว
ไหนก็ซิล่าเหม็นมีทุกตัว เหมือนจะ elephant ตรงเนี้ย
อ่ะจับด้วยจับด้วยระวัง
ต้นเล็บหัวโตแส้หางม้านะครับ โซนด้านหน้าจะเป็นรีสอร์ทครับในส่วนของบ้านพัก มีทั้งแบบห้องพักคู่นะครับแล้วก็ สองขั้นสามขั้นแล้วก็สี่ขั้น บ้านพักนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ สระว่ายน้ำอยู่โซนด้านขวามือ
ครั้งที่แล้วมานอนที่ไหน
สัตว์ปูนปั้นเราก็มีทีมช่างปั้นเอง
เพื่อนใครเต็มเลย
ฮิปโปโปเตมัส
เห็นไหมครับพวกกระถางเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้เราก็มีทีมช่างปั้นเอาเอง
รูปปั้นตรงนั้น เส้น
แล้วข้างหน้าเราจะมีที่ให้อาหารปลาช่อนยักษ์กับปลาช่อนอเมซอน
โอ้ยใช่ครั้งที่แล้วนอนตรงนี้
ตัวอะไรก็ไม่ โว้ย
เอาโบกมือทางซ้ายมาโบกมือโบกมือ
โอ้ อุ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
สำหรับพวกสัตว์ปูนปั้นเราก็มีป้ายชื่อให้เด็กๆได้รู้จักทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ
เนี่ยขอโทษนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่สามารถถ่ายให้ครบมุมได้เพราะว่าเป็นกล้องมือถือเนาะ
แรดชวา
ซ้ายมือครับสัญลักษณ์ของพนักงานที่นี่คือมดครับพวกเราเป็นทีมมดงาน
พยายามถ่ายเยอะที่สุดนะครับ
พนักงานเสริมแล้วก็ประมาณสามพันคน
โอ้โห อะไรวะเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
เด็กๆครับข้างบนขวามือตรงนี้เป็นสวนรถแล้วก็คาเฟ่แมวเผื่อใครสนใจก็
คาเฟ่แมว
ได้เลย
เฮ้
แล้วก็สวนรถ
ยโอ
ชั้นสองครับชั้นสอง
้ Cat Cafe โคตรชอบ วู้ฮู้
เดินเดินสกายวอล์กมาได้หรอกเดินสกายวอล์กมาใช่
ไม่มี maid cafe วะ เย้
สนุกแล้วสนุกแล้ว
คาเฟ่แมว Cat Cafe สุดแก่
อันนี้ก็เป็นปาล์มสีเงินนะครับดูที่ใบเขาจะเป็นลักษณะไม้ประดับ
เฮ้ย เฮ้ยกาเมะ ไปเลย
ใบเขาจะเป็น เด็กๆครับข้างบนจะเป็นจุดชมวิวนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็น้สวนฝรั่งเศสเป็นสวนลายเส้นเราต้องมองจากข้างบนลงไป
โอ
ฉากหลังจะเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับจะได้ภาพวิวที่สวย
อือ เฮ้ย
ส่วนตรงหลังองค์พระนี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปกับสโตนเฮนจ์สวย
ตอนนั้นมีหมอกด้วย โอ้
ครับหลวงพ่อสุขใจครับผม
ย
เขาเป็นอะไรเขาเชียร์บอลเหรอ
ข้างล่างนี้จะมีหมีนะครับ
เฮ้ยหมีหมี
แล้วก็มีหอยปนหมีด้วย
เฮ้ย
สิ่งมหัศจรรย์
อ๋อ
เฮ้ย Stone Age วะเนี่ยเฮ้ย
ของโลกที่อังกฤษนะครับ อันนี้เราจำลองให้ชมครับสโตนเฮนจ์นะครับ
เออ Stone Age จริงด้วย โอ
เห็นไหมไดโนเสาร์คอ้ยาวๆเราปั้นทุกทุกสายพันธุ์เราปั้นตามสเกลจริงนะครับตามสเกลจริง
เฮ้ย โอ้ สเกลจริงเลยเหรอ real scale
ใช่
สุดยอดไปเลย
ซ้ายมือครับมะพร้าวทะเลบนกำแพงครับเป็นพันไม้ที่เมล็ดใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ย
หน้าตาอาจจะคล้ายๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันจะเฮ่อะไรขนาดนั้นวะ โอ้ละเม่งกั้งเลียงผาเต็มเลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันแล้วขึ้นไปไหว้พระได้หลวงพ่อสุขใจ
โอ้
เอาบอกมือให้เพื่อนข้างขวา
bye bye เขาจะตกใจเรานะ อันนี้ต้นนุ่นยักษ์ครับเหมือนขวดเลยครับ
โอ้
เพชรหึงนี่เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ย เย้
อัธยาศัยดีเหลือเกิน
อันนี้ก็เป็นสวนไม้ด่าง
เฮ้
เมื่อก่อนเคยเป็นกระแสนะครับ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวราคาก็ตกแล้วครับ
หมดแล้วตอนนี้เลิกถามมาแล้วเมื่อก่อนถามทุกวัน
เดี๋ยวราคาก็ตก เดี๋ยวราคาก็ตกแล้วครับ เดี๋ยวราคาก็ตกแล้ว
ข้างหน้าจะเป็นเนอร์เซอรี่พันไม้เป็นเขตห้ามเข้านะครับ
โอ้ ย
แต่ว่าเราจะเข้า
เฮ้สบายเสร็จเฮ้ยเราเข้าได้ ไอ้พวกไอ้พวกนี้ดูยิ้มแย้มกันจังเลยนะ เฮ้
สงสัยมันจะหิวข้าว
ย เฮ้ย
สมองสมองไปหมดแล้วเนี่ย อ่านี่เป็นที่เพาะพันธุ์ปาล์ม
โอ้
แล้วก็เผาสีที่สวยอันนี้เขาตัดให้มันแตกพุ่มใหม่นะฮะ
สวยมากเลยครับ
ต้นไอ้ชวนชมใหญ่ๆ
เอ้ย
เวลามันมีดอกมันจะเป็นพุ่มสวย
นี่ หมด หมดแรงแล้วสิพวกมึงอ่ะหมดแรงแล้วสิพวกมึง
มันใกล้หิวข้าวแล้วนะ
หมดแรงแล้วสิเอ้ย
จริงๆแล้วชวนชมไม่ชอบฝนนะเห็นไหมเขาทำหลังคาไว้ป้องกันฝนนะ
โอ้ โหความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่ มันไม่มันมันเป็นไม้อวบน้ำมันไม่ต้องการน้ำมาก
ไม่เชื่อครับมึง
เห็นไหมขนาดเขาแขวนไว้นี่เป็นเดือนๆแล้วมันยังไม่ตายเลยไหมนะ
โอ้
เป็นขั้นตอนการจัดราก
เออนี่ก็สวย
ส่วนมะพร้าวทะเลนี่สองปีนะในตรงซ้ายมือเนี่ยสองปีนะเพราะไม่ได้ถึงงอกสามสิบปีถึงติดลูกผลลูกจะสุกสดเลย
สองปีได้แค่นี้โอ้ ปลูกไม่ทันกินหรอกคือว่า
อันนี้รากสีทอง
โอ้โตโอ้รากสีทอง
กระบองเพชรนี่ถ้าไซส์ขนาดนี้ก็สามสิบปีขึ้น
โอ้ยโอ้สวย
อันนี้สับปะรดสีครับเขาตั้งใจใช้สับปะรดสีนี่แทนแบบทำแบบทุ่งทิวลิปอะครับเป็นแทนดอกไม้
สวยมากเลยครับ
ถ้าเป็นสับปะรดสีโชว์โชว์ดอก มันก็จะเด่นที่ดอกไอ้พวกโชว์ใบมันก็สวยที่ใบ
โอ้สวยมากเลยครับ
ตัวนี้จะไม่อนุญาตให้เดินมาเองนะครับให้นั่งรถชมวิวอย่างเดียว
เฮ้ย
กวนเหนื่อยกวนเหนื่อย
เป็นไงไม่มีเสียงแล้วสิหมดแรงแล้ว
อ่าเด็กๆรถจะขึ้นเนินนิดนึงนะครับ
อาจับนะลูกจับจับ
เฮ้
โอ้ยังยัง
ย
ไม่ใช่ชูมือจับจับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ฮึบ
ขวามือจะเป็นไม้เลื้อยนะฮะ
ไม่มีไว้ตี พวก
ไหนใครชอบเลื้อยใครชอบเลื้อย
ไม่ใช่กันสั่น
ส่วนกระถางกระถางนี่ปั้นเองนะครับปั้นใช้งานเอง
โอ้ ปั้นเองโอ้
งานทุกชิ้นเป็นงานฝีมือการปั้นด้วยมือเพราะมันคือหนึ่งเดียวในโลกทุกชิ้นเลย
โหน่ากลัวมากเลย โอ้
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนรายละเอียดไง
ไม่เหมือนละเอียดมันแบบเล็กๆน้อยๆ
มันต้องมีแหละ งานปั้นด้วยมือ
งานปั้นด้วยมือเล็กๆน้อยๆมีรายละเอียดเยอะมาก
ส่วนตะบองเพชรด้านหน้านะครับใช้ต้นตอแก้วมังกรแล้วก็เสียบยอดด้วยตะบองเพชรมันก็เลยเหมือนเป็นเป็นเหมือนดอกไม้อะครับ
โอ้
ก็เรียกว่าทำกราฟ เห็นไหมเหมือนดอกไหม
โหกระบองเพชรเต็มเลยสวยมาก เหมือนทุ่งดอกไม้เลยแต่ความจริงเป็นกระบองเพชร
ใช่ครับตะบองเพชรแต่มันเหมือนดอกไม้เหมือนทุ่งทิวลิป หลังคาก็ป้องกันฝนเหมือนกัน
บนหลังคานี่ป้องกันฝนได้ดีนะเนี่ย
ต้นใหญ่ๆขวามือเห็นไหม
โอ้เป็นพุ่มเลย โอ้เป็นกำแพงกระบองเพชรเลยเนี่ย
กำแพงกระบองเพชรใช่
<laughs> พื้นที่สอดสามไม่พอตายเยอะเกินไป <laughs> ลูกขอดูตีติง
โชคดีแล้วเราเด็กๆฝนหยุดแล้ว
โอ้ยดูสวยดูสวยโอ้
อันนี้โป๊ยเซียนครับ
โอ้
ดอกใหญ่ๆโป๊ยเซียนจักรพรรดิ
ย
อุ้ยสวยมาก
ขอโทษนะมันแบบ
แล้วก็ส่วนด้านหน้าคือสวนนานาพันธุ์ตรงนี้ก็จะ
พอดีมันมีน้ำมาเกาะกระจก กล้องเลยไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่
วางหินเป็นเป็นล็อกเสร็จแล้วก็ใส่พันไม้ให้สีมันสลับกันออกมา
โอ้ไหนไหนไหนโอ้
แล้วก็มีนกฟลามิงโก้เพิ่มสีสัน
สวยสวยสวย
นกฟลามิงโก้กลุ่มนี้จะไม่ชอบน้ำเพราะมันกลัวสนิมกินขา
ลบเกนชินออกครับถ่ายนี่ดีกว่าสวยกว่าเยอะ
นี่ครับเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์แล้ว
ภูเขาไดโนเสาร์โอ
พันกว่าตั้วครับ สี่ร้อยยี่สิบสอง สายพันธุ์แล้ว
โหสี่ร้อยยี่สิบสองอ่ะจบแล้ว
แล้วก็สวนบัวครับแล้วก็ฉากหลังเห็นไหมเขาจะใช้ก้อนหินเรียงเรียงทีละเม็ดทีละเม็ดให้เป็น
เอาโบกมือให้ฝรั่งหน่อยลูกแล้ว
โอ้ยฝรั่งเลยฮัลโหลฝรั่งฮัลโหล
รูปภาพ นี่
เฮ้
อัธยาศัยดี
อันนี้จะบาครับขวา
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้
สวยไหม บาจาโดซอรัส
โอ้ย แกเรา
ภูเขาไดโนเสาร์อยู่ฝั่งขวามือนะครับเด็กเราจะไปเริ่มจากข้างหลังเดินจากข้างหลังกันมา
เอ้ยหมดหมดแรงแล้วมันมีเสียงแล้ว นี่ก็เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
ตามคิว เรามาเยอะ
โอ้ตัวอะไรบ้างเนี่ย ใครมีความรู้ไดโนเสาร์คอมเมนต์ได้นะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าตัวอะไร
รูปร่างตามสเกลจริงนะครับยกเว้นสีกับผิว
สีกับผิวโอ้
อ่ะเดี๋ยวส่งให้เด็กตัวนี้มีหลังคาให้
ก็แน่เหรอเราไม่รู้สีกับผิวไดโนเสาร์ดิ โอ้นกอีมูก็มี อืมจอดดู
อ่ะเชิญด้านซ้ายครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในชมสวนออกไปด้านหน้านู่นเลยนะภูเขาไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าเรา
อ้าว อ้าวขอบคุณคุณลูกก่อนลูก
ขอบคุณครับ
ครับผมครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายต่อนะครับ
ข้างในร่มนะหลบข้างในข้างในเลย
ครับ
เดินเดินสกายวอล์กไปก็ได้นะครับมันมีหลังคาเดินสกายวอล์กไปก็ได้
ฝนตกนิดหน่อยระวังด้วยนะครับ
ของด้วยนะครับ
บอกเพื่อน โอ้แฮ่ ที่เขาขยับจริงนะมึงวิ่งคนแรกเลย นี่วิ่งคนแรก
แล้วก็รวมกันถึง ระวังรถ
ชื่อบอกสวนไดโนเสาร์นะครับ ก็ขอเลือกขอป๊อปเป็นก่อนนิดนึงนิดนึง อ่าดีขึ้นละหรือเปล่านะ ก็นึกว่าจะเป็นไดโนเสาร์เท่ๆแบบขยับได้ ไม่ใช่รูปปั้น แอบผิดหวังนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็น่ารักรูปปั้น เออถ้าหักขึ้นมาแล้วมึงเออ แปลงอยู่นะแต่รายละเอียดเขาทำดีอยู่เหมือนไดโนเสาร์จริงเลย เหมือนอยู่ ว่าเป็นงานประติมากรรมที่ดีมากๆนะครับ ก็มาเที่ยวสวนนงนุชมาได้ที่จังหวัด ชลบุรี นะฮะผมไม่ได้รับการสปอนเซอร์แค่กลุ่มทัศนศึกษาและถ่ายให้พวกมึงดูนะ เออเด็กน้อย แล้วนี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับ อันนี้ไดโนเสาร์ พันธุ์อะไรครับไม่รู้ <laughs> จบแล้ว พันธุ์อะไรครับไม่รู้จบแล้ว โหตกไปเลย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเฮ้ย เออเกือบหลงทางซะแล้ว โอ้อันนั้นพวกสปีชีส์คล้ายๆครัสเตเชียนสมัยสมัยนี้เลย อุ้ยฟันยาวๆลูกเอ้ย โอ้หอยงวงช้าง อันนี้ เอเคโบราณ มันมีเขี้ยวเขี้ยวเหมือนหมูป่าด้วย อยากถ่ายสวนให้หมดนะครับแต่ว่าเมมในกล้องมันจะเต็มซะก่อน นี่อะไรวะเนี่ย ทีเล็ก บวกตัวเหี้ย เหมือนเลย หัว หัวมันทีเล็กเลย ที่ว่าทีเล็กบวกตัวเงินตัวทองเนี่ย อ๋อขอโทษครับ เฮ้ยอันนั้นตัวอะไรวะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า ไอ้ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นแต่หน้ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไหนส่องดูซิ ห้ามวิ่งหรือปีนคำเตือนเฉยๆอะไรวะเนี่ย เอสเทมิโนสุคัส พวกสัตว์เลื้อยคลานมากิ่งการนั่นแหละสปีชีส์ของไดโนเสาร์สัตว์ยุคโบราณประมาณ นี่นะไอเด็กนั่นมันตบหัวไดโนเสาร์เล่นแหละ เอาบ้าง เหมือนเท่ ไปเรียนแบบช่างกล้องมืออาชีพเขา เราเองก็เหมือนได้เก่งอะไรเลย เอ๊ะเราห้องสิบไปทางไหนแล้วเนี่ย เอาแย่แล้วหลงทางอ้าวนั่นไงกาก้าอยู่นู่น ไงกวิน กวิน อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ ไม่รู้ จบแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอย่าลงมาลงมาอย่าซนเลย ผู้ชายไม่อยู่นี่คือหลักฐาน
โอเคหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
เออเดี๋ยวผมขอตัดตอนนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปต่อเดี๋ยวตัดต่อให้ทุกคนนะครับ มาลองอยู่วะ เดินเสาลองนี้มา เออเป็นยาว ชอบอะประติมากรรมอย่างเงี้ย เออสถาปัตยกรรมวะ เออช่างมันเถอะ เป็นหินสวยมากชอบ
ไอ้เหี้ยมันภูเขา
เจ๊ชอบชอบ ไม่ใช่เกย์ครับ ว้าวตรงนี้โคตรสวยไปเลย เฮ้ยอันนี้ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับเนี่ยเฮ้ย นี่ตัวหลุดไปตัวนึงไง
หนีเลยสัตว์แม็กดี
โอ้ยจะสะบัดมาซีถ่ายอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นกล้องแล้วผมไปถ่ายต่อนะครับ โอ้ยตาบอยตาบอย
พี่บูทัดผมเวอร์
อะไร
สวยไหมสวยไหม
อันนี้เขาจะปล่อยให้เดิน
เดี๋ยวเขาจะ
อันนี้พี่จะทำจะถ่ายลงทำงานงานวิดีโอครับน้อง โอ้นี่ น้ำเยอะเลยเว้ยต้องถ่ายอย่างเงี้ย
หวานแต่มัน
จะมองไม่เห็นถ่ายข้างๆเอาละกัน สวยมากเลย สวยมากๆเลย
สวนฝรั่งเศสสองนะฮะ
อะไรนะครับ
สวนฝรั่งเศสนี้เราก็ได้จำลองมาจากพระราชวังครับผมแวร์ซายนั่นเอง
เอาฟังพี่เขาไม่รู้เรื่องเลย
ศาลาสี่เมืองครับ อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูป
เฮ้ยพันด้า
ก็จะเป็นหลวงพ่อสมหวัง
พันด้า
สมเด็จและ
ศาลาสีเมือง อันนี้คืองบของรัฐบาลเนี่ยที่เอาไป เอาไปใช้ทำประโยชน์นะครับได้ประโยชน์แค่นี้เอง
แต่ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่งเศสหนึ่งนะ
กูโดนจับแน่ๆเฮ้ยไม่มีแรงกันแล้วพวกงา
เจดีย์ด้านในที่อยู่ ที่ตั้งอยู่นะนี่อันนี้เราก็ได้จำลองมาจากสถานที่ต่างๆนะผมในเมืองไทยเรานะฮะ เอามาตั้งไว้ด้านในนี้เพื่อให้ได้โชว์ความเป็นไทยเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะได้รู้ว่าถ่ายที่เมืองไทยนั่นเอง
เฮ้ย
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 หมดแรงแล้วใช่ไหมล่ะ
หมดแรงแล้ว หมดแรงข้าวต้มแล้ว
โอ้น้ำหยดใส่
อาจารย์ครับเสียงอาจารย์เมื่อกี้สมสมออยสมออยมากเลยอาจารย์
ช่วยด้วย ช่วยด้วยน้ำหยดใส่
อ่า
เฮ้ยพี่คุณทัศน์เป็นคนดีของจริงมากขอบคุณมากคุณทัศน์เอาน้ำไปแล้วขอบคุณครับ
นั่นนั่นคือควันของปล่องไดโนเสาร์ไม่ปล่องภูเขาไฟปล่องไดโนเสาร์เยี่ย เราเล่นมันคือหมอกครับสวยดีนะ
คนเลย
ผมจะตาการ โอ้สวยมากเลย แต่แม่งเปลืองงบพวกกูมากเลย สวนฝรั่งเศสอ๋อนี่สวนฝรั่งเศสแล้วเหรอ หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลก ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเว้ย
Excuse me, beware of car.
เฮ้ยโอ้โหแต่ว่า โอ้อันนี้จามรีเหรอ คอควายใบสัน นี่อะไรวะเนี่ย บางมูสก็มี ต้นเอจอ้าวถ่ายไปแล้วนี่หว่า ก็ว่าอยู่คุณคุณคุณ
ที่เรามาผ่านมาแล้วใช่ไหม
เคยถ่ายไปแล้วนี่
น้ำที่หยดใส่กรงอีกแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวจะวนกลับอีกรอบหนึ่งอะนะ ดูวิวไปเพลินๆแล้วกัน ให้ดูวิวเพลินๆอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า ฮ่าโอเคดูวิวเพลินๆแล้วกันนะครับ และสวนลิ้นไม่ใหญ่ น่าจะเหนียวน่าดู เฮ้ หมดแรงแล้ว แถวนี้สวยมากเลยนะเนี่ย ทำมือทำดีนะเนี่ยสวยมากเลยสวนแต่ว่า มันเหมือนขาดอะไรไปนิดนึงอะไม่รู้เหมือนกัน
แต่ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นสวนบอนไซนะอันนี้ก็จะเป็นบอนไซทั้งหมด
บอนไซก็คือการเอาต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาใส่ในกระถางให้มันทำให้มันเป็นต้นเล็กๆผมก็มีนะที่บ้านสองสามต้น
สารคดีกับพุทธัสสารคดี
สารคดีกับมิสเตอร์ปูตัส
อันนี้เป็น
นี่อะไรขี้อะไรเนี่ยขี้ไดโนเสาร์
อาใครหิวข้าวกินเลยแวะลงเลย
อะไรนะเมื่อกี้ขี้ไดโนเสาร์
เป้อยู่ข้างๆ
ขี้ไดโนเสาร์ ขี้คือ คือขี้ช้าง สวัสดีครับผมบาเกลโอ้นั่นไงขี้ช้าง ไม่ผมหิวน้ำเหลือเกิน
อ่าที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะพระเครื่องนะ
มันนี่มันคือและนี่คือขี้ช้าง เราสามารถคั้นน้ำจากขี้ช้างสดๆมากินได้
นี่เรากำลังสร้างกันอยู่ นี่ก็จะ
เออ
แล้วเสร็จประมาณสิ้นปีนะเดี๋ยว
กูป้าจะติดตามกูเลย
นะพระเครื่องที่จะมาโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมก็จะเป็นพระสมเด็จตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะ
คลิปนั่นน่ะไม่ไหวเลย นี่อะไรเนี่ย อันนี้รูปปั้นนั่นแหละครับ พระอภัยมณีกับอะไร
อ่าปีครับ
ใช่ไหมที่เราเรียนหรือเปล่านะ
เอ๊ะที่เราเรียนหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าว
แต่ที่รู้ผมตอบเยอะเยอะเยอะสุดในห้องแล้วกันนะ
ดีมาก
เออกี่ช้าง ตึ๊ดตึ๊ดไดโนเสาร์
ผมว่าโทรศัพท์ครูทัศน์ต้องมีบินแล้วแหละ
แมวดีอย่าพูดดิเดี๋ยวแม่งบินไปจริงไม่เอานะเว้ย
นี่เราก็ถึงจุดแล้วนะทานข้าวนะเดี๋ยวเราจอดให้ท่านทานข้าวได้เลยนะ
อ่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วทุกท่านถึงจุดหมายปลายทางแล้ว จะให้ลงรถโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคน
อ่ะผมถ่ายแค่นี้กันนะสวัสดีครับ
โอเค